สวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้พามาดูรถ รถอีโก้ หรือรถกระแทะ นี่ ไอโครงแบบนี้ไม่มีเกียร์นะครับ แถวนี้เขาจะ ใช้สายพานสองเส้น อีเส้นนี้เป็นเกียร์ถอยนะ เส้นนี้เป็นเดินหน้า ใช้ตัวนี้ในการ สับ ยกขึ้น ยกขึ้นนี่เดินหน้า กดลงนี้ก็ถอยหลัง แล้วมีเบรกด้วยครับ เบรกนี่จับกับเขานี่นะ นี่ การกระทุ้งอย่างนี้ครับ เบรกใช้เบรกมือเอา มาถึงนี่เลยครับเบรกมือ กระทุ้งกระทุ้ง เป็นโซ่ ขับตรงเพลา ขับมาที่ล้อ